สวัสดีครับ พบกับ SHiftup Group นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเป็นล้อ BBS แท้ๆนะครับจากตัวแทนจำหน่ายถูกต้องในประเทศไทยนะครับสำหรับข้อได้เปรียบนะครับในการซื้อล้อ BBS จากตัวแทนจำหน่ายถูกต้องเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับข้อแรกเลยนะครับจะเป็นเรื่องของการรับประกัน ก็คือรับประกันโครงสร้างสีนะครับความสวยงามของตัวล้อเนี่ยถ้ามี defect ที่เกิดจากการผลิตนะครับก็จะมีการรับประกันดูแลหลังการขายให้เต็มที่เลยนะครับเคลมให้นะครับผมข้อที่ สอง เรื่องที่สำคัญนะครับเวลาเราซื้อล้อเนี่ยเราย่อมอยากได้ล้อที่มันตรงสเปคกับรถเรามากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อกับ BBS Thailand นะครับตัวแทนจำหน่ายถูกต้องเนี่ยก็จะได้ล้อที่ตรงสเปคเราเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งสี fitment นะครับ offset ความกว้างต่างๆ จะไม่มีการนำล้อผิดสเปค ผิดรุ่นมาขายให้อย่างเด็ดขาดนะครับ อย่างเช่นชุดนี้นะครับเป็นล้อของ เอ็กซ์ หก สี่สิบ ไอ นะครับตัวปัจจุบันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสามารถใส่กับ เอ็กซ์ ห้า ได้ แต่มันก็จะมีความแตกต่างในด้านของ offset อี ที อยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งทำให้จริงๆแล้วมันไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ ถ้าเราซื้อจากตัวแทนจำหน่ายถูกต้องนะ แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของ accessory ต่างๆนะครับที่เห็นอยู่ในกล่องนี้มีอะไรบ้างมาดูกัน ก็จะมีน็อตล้อนะครับ BBS แท้ๆเลยนะครับแบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัว Hub Ring นะครับเป็นของ BBS เช่นกันมีสปริงล็อกมาให้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตรงรุ่นไม่ต้องกังวลเรื่องล้อสั่นนะครับขับร้อยหนึ่งสั่นขับร้อยยี่สิบสั่นอันนี้ไม่มีนะครับเพราะมันตรงรุ่นมาแล้ว ไม่ต้องมากลึงเองนะครับแบบล้อหิ้วนะครับ accessory ครบ ฝาล้อของแท้นะครับ แล้วก็จะมีตัวจุ๊บลม BBS แท้เช่นกัน พอ accessory เป็นของแท้นะครับ เวลามันมีปัญหาขึ้นมา จุ๊บลมเสียนะครับ ฝาล้อหายก็สามารถเบิกได้นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตรงสีไม่ต้องเทียบให้เสียเวลานั่นเองนะครับ ข้อถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวใบกำกับภาษีนะครับ สามารถออกใบกำกับภาษีได้นะครับ ถ้าเป็นบริษัทเป็นนิติบุคคลก็สามารถเอาไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็อย่างอันนี้ก็จะเป็น BBS RID นะครับ ขอบ ยี่สิบเอ็ดสำหรับ เอ็กซ์ หก สี่สิบ ไอ ถามว่าข้อดีของมันคือยังไง ปกติแล้วเนี่ยเราคิดว่าล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้วมันจะต้องหนักนะครับ ยกไม่ไหว ยกยากๆแบบหนักแบบยกไม่ขึ้น อันนี้ผมจะบอกว่ายกมือเดียวขึ้นนะ เบาๆมาเลยอย่างนี้นะครับผม มันเบามากเมื่อเทียบกับขนาดล้อนะ ถ้าสนใจนะครับล้อ BBS แท้นะครับ จากตัวแทนจำหน่ายถูกต้องนะครับ ประกันศูนย์ BBS Thailand นะครับ ก็ติดต่อ SHiftup Group ได้ ขอบคุณครับ